สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องจะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับความกลัวนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เคยผ่านชีวิตมานะคะ ก็ต้องเคยเจอประสบการณ์ที่ทำให้เรากลัวใช่ไหมคะ เช่น เราอาจจะเคยสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจจะเคยโดนนอกใจ อาจจะเคยคาดหวังอะไรแล้วเราก็ต้องผิดหวังนะคะ แต่เราจะมาบอกว่าความกลัวเนี่ยมันก็เหมือนยาพิษนะคะ ซึ่งยาพิษที่เราเนี่ยกินเข้าไปทุกวันนะคะ วันละเล็กวันละน้อยเนี่ยมันก็จะสามารถก่อตัวเป็นพิษใหญ่ที่กัดกินชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวเล็กๆ น้อยๆ แม้แต่การกลัวที่จะข้ามถนนนะคะ ไปจนถึงความกลัวที่เราจะสูญเสียอะไรบางอย่างที่เราได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะคะก็คือเราจะสอนว่าการที่เราจะเอาชนะความกลัวได้เนี่ยเราจะต้องใช้พลังของพระเจ้านะคะหรือว่าพลังของ God นะคะ God เนี่ยเป็นพลังที่เราทุกคนนะคะ ทุกทุกจิตวิญญาณเนี่ยมีพลังของพระเจ้าอยู่แล้ว แต่เราแค่อาจจะยังไม่รู้วิธีใช้นะคะ พระเจ้าไม่มีความกลัวนะคะ เพราะพระเจ้าเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเรานะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยเขามีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ เบื้องหน้าคือเราที่กำลังสัมผัสประสบการณ์พวกนี้อยู่นะคะ ส่วนเบื้องหลังเนี่ยก็คือพระเจ้าที่เขาคอยดูแลเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยให้เรามองข้ามความกลัวนะคะแล้วก็เปิดใจรับประสบการณ์นั้นเข้ามาให้ประสบการณ์นั้นเนี่ยช่วย elevate หรือว่าผลักดันเราไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราทุกคนเนี่ยช่วยโฟกัส attention หรือว่าความสนใจของเราเนี่ยไปที่ love bliss fulfillment happiness แล้วก็ unconditional love นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเราเนี่ยก็จะกลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบโดยปราศจากความกลัวค่ะ